สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังไส้เผือกแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็จะใช้แป้งขนมปังนะคะ 250 กรัมค่ะ ผสมกับยีสต์นะคะ วันนี้ใช้เป็นยีสต์หวานนะคะ 3 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ 50 กรัม แล้วก็จะมีเกลือนะคะ อีกประมาณเศษ1/4ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะผสมให้ตัวของแห้งเนี่ยกระจายตัวเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำหลุมเล็กๆนะคะ เราก็จะเติมนมสดค่ะ หรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ 180 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ อีก 35 กรัม หรือใครจะใช้เป็นเนยสดก็ได้นะคะ ผสมให้พอเข้ากันค่ะ วันนี้เราจะนำไปนวดโดยใช้เครื่องนวดขนมปังนะคะ หรือว่าถ้าใครจะนวดมือก็ได้นะคะ เพราะว่าสูตรวันนี้จะเป็นสูตรเล็กนะคะ นวดมือได้ง่ายๆเลยค่ะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมนะคะ พอเข้ากันแล้วเราก็จะนำไปใส่เครื่องนวดขนมปังได้เลยค่ะ โดยที่เราจะนวดจนกระทั่งเนื้อแป้งเนี่ยเนียนนะคะ แล้วก็สามารถขึงเป็นฟิล์มได้ค่ะ เราจะใช้เวลาในการนวดอยู่ประมาณ 20 จนถึง 25 นาทีนะคะ พอเรานวดจนกระทั่งเนื้อแป้งเนี่ยได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำออกจากเครื่องเลยค่ะ แล้วก็มารวบแป้งนะคะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะ รวบหน้าให้ตึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งเนี่ยไปพักนะคะ ประมาณสัก 45 นาทีจนถึง 1 ชั่วโมงนะคะ โดยใช้พลาสติกปิดหน้าขนมปังนะคะ ไม่ให้แป้งโดแห้ง หรือจะใช้ผ้าก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งเนี่ยมาตัดแบ่งเป็นขนาดตามที่เราต้องการนะคะ โดยที่วันนี้เราจะตัดก้อนละประมาณ 50 กรัมค่ะ ในสูตรนี้นะคะ จะตัดได้อยู่ประมาณ 10 ชิ้นนะคะ คือน้ำหนักโดเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 500 กรัมนะคะ การตัดแป้งโดนะคะ เราสามารถจะตัดเป็นชิ้นใหญ่หรือว่าชิ้นเล็กก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ ก็สามารถตัดได้สัก 30-35 กรัมก็ได้ค่ะ หรือใครชอบชิ้นใหญ่นะคะ ก็ตัดสัก 60 หรือ 65 กรัมก็ได้ค่ะ พอหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งเนี่ยมาคลึงให้เป็นก้อนกลมนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะพักแป้งอีกครั้งนะคะ ก็คือ 15 นาทีจนถึง 20 นาทีนะคะ การพักแป้งครั้งนี้ก็จะช่วยให้ตัวกลูเตนเนี่ยได้ทำงานนะคะ แล้วก็เวลาเรารีดตัวแป้งโดเนี่ย แป้งโดก็จะได้ไม่หดกลับนะคะ เวลาเราใส่ไส้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ระหว่างที่เราพักแป้งโดนะคะ เราก็จะหาพลาสติกนะคะ หรือว่าผ้าก็ได้ค่ะ มาคลุมนะคะ หน้าแป้งโดเพื่อไม่ให้ตัวแป้งโดเนี่ยแห้งนะคะ ไม่ให้ความชื้นในขนมปังเนี่ยระเหิดออกไปนะคะ พอหลังจากที่เราพักครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ถึง 20 นาทีเนี่ย เราก็จะนำตัวแป้งเนี่ยมารีดนะคะ ให้เป็นลักษณะแผ่นวงกลมแบนๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไส้เผือกกวนลงไปตรงกลางค่ะ ถ้าสมมุติว่าเวลาเรารีดนะคะ เราแป้งเนี่ยมันสปริงหดกลับนะคะ เราก็พักแป้งเพิ่มอีกสัก 5-10 นาทีก็ได้นะคะ พอเรารีดเป็นก้อนกลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไส้เผือกค่ะ ไส้เผือกเนี่ยเราสามารถตัดเป็นขนาดตามที่เราต้องการนะคะ 30 กรัม 35 กรัม หรือชอบเยอะก็เป็น 50 กรัมก็ได้ หรือใครจะใช้เป็นที่ตักไอศกรีมแบบนี้ก็ได้นะคะ ขนาดของไส้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ลอง create เอาดูนะคะ หลังจากที่เราใส่ไส้ขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะขึ้นรูปขนมปังไส้เผือกเนี่ยเป็น2แบบนะคะ แบบแรกก็คือแบบในคลิปนี้เลยนะคะ พอเราใส่ไส้แล้วก็ปิดตะเข็บเสร็จ เราก็นำกรรไกรค่ะ มาตัดให้เป็นแฉกเฉยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็เรียงใส่ตัวกระทงฟอยล์ก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นกระทงฟอยล์เบอร์ A1 นะคะ หรือถ้าไม่เรียงใส่กระทงฟอยล์นะคะ ก็สามารถเรียงลงบนถาดอบที่เรารองด้วยกระดาษไข หรือจะเป็นถาดอบที่ทาด้วยเนยขาวบางๆก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะขึ้นรูปอีกแบบนึงค่ะ ก็คือนำตัวแป้งโดนะคะ มาใส่ตัวไส้เผือกลงไปค่ะ แล้วก็ปิดตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ทำคล้ายๆกับแบบแรกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดให้เป็นแฉกนะคะ อันนี้จะถี่นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องถี่มากนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะบิดตัวแป้งให้เป็นเหมือนเกลียวพัดขึ้นมาค่ะ พอเราบิดตัวโดขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เป็นลวดลายแล้ว เราก็เรียงลงบนถ้วยกระทงฟอยล์ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเรียงลงบนกระดาษรองอบ หรือว่าจะเป็นถาดที่ทาด้วยเนยขาวเหมือนกันก็ได้นะคะ หลังจากที่เราขึ้นรูปขนมปังจนเสร็จหมดทุกๆชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งขนมปังหรือตัวโดของเราเนี่ยค่ะ ประมาณสัก 45 นาทีจนถึง 1 ชั่วโมง หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ หรือจนกระทั่งให้ตัวแป้งโดเนี่ยขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ การพักแป้งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ ว่าอากาศเย็นหรือว่าอากาศร้อนนะคะ พอหลังจากที่เราพักแป้งแล้วนะคะ จนแป้งขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ เราก็จะนำเข้าไปอบค่ะ ก่อนอบนะคะ เราก็จะทาหน้าขนมปังด้วยนมสดหรือว่านมข้นจืดก็ได้ค่ะ แล้วก็โรยด้วยงาดำสักเล็กน้อยนะคะนำเข้าไปอบที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ 13 จนถึง 15 นาทีนะคะ สังเกตเตาไฟของแต่ละคนด้วยนะคะ เราโดยใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ หรือจะเป็นไฟล่างเปิดพัดลมก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องวอร์มเตาก่อนอบอย่างน้อย 15 นาทีนะคะ หลังจากที่อบสุกแล้วนะคะ ก็นำออกจากเตา แล้วก็สามารถทาด้วยนมข้นจืด หรือว่าจะเป็นเนยสดก็ได้ค่ะ เพื่อความหอมอร่อย แล้วก็เงางามของตัวขนมปังอีกครั้งนะคะ แค่นี้เองนะคะ เราก็จะได้ขนมปังไส้เผือกเนื้อนุ่มๆหอมอร่อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็ถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรา และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ Facebook Mileyhomemade ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ